อย่างโง่นะครับโดนหลอกเงินนะครับเพราะเรื่องแค่นี้นะครับอ่ะเปิดด้วยรูปนี้ไปก่อนเลยนะครับลองอ่านดูนะให้เวลาอ่านนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับอ่ะผมเชื่อว่ามีหลายคนนะครับที่โดนแบบนี้คือเฮ้ยอารมณ์เจอกันครั้งแรกแล้วแบบว่าเฮ้ยนี่แม่งสวยว่ะนะครับหน้าตาตรงสเปคกูว่ะแล้วไงคุยแบบ อ่านี้ถึงแบบบอกชอบกูได้วะเคยเจอไหมนะครับคืออารมณ์แบบเฮ้ยคนแม่งดีใจอะลองคิดภาพแบบเฮ้ยและยิ่งแบบพอผู้หญิงบอกว่าวายล่ะนะครับทำไมล่ะทำไมเป็นแฟนไม่ได้ล่ะนะครับก็เป็นแฟนอยู่แล้วนี่นะครับคือถ้าคนที่แบบไม่เคยมีแฟนเลยนะครับหรือไม่คิดว่าแบบเฮ้ยกูจะได้คนนี้เป็นแฟนอะแล้วอยู่ดีเขาแบบยอมเป็นอะก็จะแบบเอาละนะครับกูจะต้องทำหน้าที่แฟนคนเนี้ยให้ดีที่สุดนะครับแต่นะครับแต่ผู้หญิงคนเนี้ยที่ผมเจออะคือถ้าเกิดเจอคนอ่อนต่อโลกนะก็น่าจะโอนให้เขาเลยนะครับแต่ดันมาเจอกูเนี่ยนะครับคืออยากจะบอกว่าเฮ้ยเห็นหน้าตากูเป็นคนโง่ขนาดนั้นเลยเหรอวะนะครับหรือมีเขาขึ้นบนหัวกูหรือเปล่าวะนะครับเนี่ยเออก็เอาคำว่าแฟนมาหลอกผมอะนะครับและอีกไม่กี่นาทีต่อมาแบบขอตังค์หน่อยนะครับไปหาหมอนะครับเงินดึงไปใช้หมดแล้วนะครับคือมุกเนี่ยเรียกว่าไงดีอะคือแบบมุกแบบหลอกควายอะเออมีแต่ควายที่เชื่อนะครับคืออันเนี้ยไม่ได้ด่านะนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยนะครับคือแต่สำหรับบางคนเนี่ยซึ่งมันก็มีนะแบบเฮ้ยแฟนตัวเองอะนะครับเขายอมเป็นแฟนกับเราเว้ยนะครับแล้วเขาไม่สบายเออแม่งต้องใช้เงินไปหาหมอว่าแล้วเขาก็อุตส่าห์แบบเฮ้ยมาเรียกเราเป็นแฟนเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูแลเขานะครับให้ดีที่สุดอยากจะบอกเลยนะว่าถ้าเกิดเจองี้นะแล้วคุณทำนะบอกเลยว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะเถอะครับนะครับอย่าเอาแค่คำเนี้ยนะครับมาทำให้คุณต้องมีเขาขึ้นนะครับคุณลองคิดกลับกันดูนะครับถ้าวันเนี้ย เอ่อเขาไม่ได้เจอคุณเขาจะไม่มีตังค์ไปหาหมอแล้วนะครับเขาจะตุยเลยไหมกับเรื่องแค่เนี้ยมันก็ไม่ถูกปะเพราะฉะนั้นนะครับอย่างโง่นะครับเอาแค่คำว่าแฟนเนี่ยนะครับผมให้ผู้หญิงพวกเนี้ยหลอกได้นะครับคลิปเนี่ยก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคือไม่อยากให้ผู้ชายเนี่ยนะครับโดนหลอกเพราะคำว่ารักนะครับเพราะการแบบเฮ้ยยอมเป็นแฟนนะครับผมคิดว่าหลายๆคนนะครับยังไม่มีประสบการณ์พวกเนี้ยเขางอกมาแล้วหลายคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่อยากเขางอกนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับคือผมเชื่อว่าถ้าคุณดูช่องผมเนี่ยนะครับจากประสบการณ์ที่ผมเอาเอามาลงเนี่ยนะครับเชื่อเหอะต้องมีสักครั้งแหละที่คุณจะเอาประสบการณ์ที่ผมเล่าพวกเนี้ยครับที่ผมบอกมาเนี่ยไปใช้นะครับผมหรือแบบมีการเอ๊ะสักหน่อยนึงนะครับให้หลุดรอดพ้นจากอะไรพวกนี้ได้นะครับหรือจะแอดเข้ามาในกลุ่มพูดคุยกันใน จะแอดเข้ามาในกลุ่มนะครับ Open Chat เพื่อที่จะแบบปรึกษาคุยกันในกลุ่มก็ได้นะครับหรือจะปรึกษาส่วนตัวนะครับที่ Official Account นะครับก็ทักมาโลดนะครับผมตามลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับคือจะยินดีมากเลยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าช่วยให้แบบว่า ใครคนใดคนหนึ่งไม่ต้องโดนหลอกนะครับได้